จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยเนาะจ้า งวดวันที่ 1 สิงหาคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของเลขธูปรัฐบาลไทยที่เฮาให้ไป วันที่ 16 กรกฎาคมเนาะจ้ะเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟัน 8 วิ่งรูด3กับ 8 ผลที่ออกมาบนออก 405 ล่างออก53จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด3ก็ออก53เป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้ไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยจ้ะสำหรับแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ ของงวดวันที่ 1 สิงหาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกันมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งเลขธูปที่เฮาจุดใดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็จุดได้739เนาะจ้ะไปเบิ่งเลขที่เฮาแยกให้เนาะจ้ะเนาะ73 39 97เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งเลขกันเฮาก็ให้38 40 36จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะก็มาเบิ่งฟันก่อนเฮาก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้9กับ3ไปเบิ่งตัวเต็ง2ตัวตัวเต็ง3ตัวเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเต็ง2ตัวเฮาก็ให้73 39 97จ้ะไปเบิ่งตัวเต็ง3ตัวตัวเต็ง3ตัวก็ให้739 736 789จ้ะ กลับไปตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้73 39 97จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้38 40 36จ้ะกลับไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ73 39 97เนาะจ้ะเนาะก็ให้เล่นไปกราฟนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละงวดที่เราให้ไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหากันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า